สวัสดีครับมาพบกับผมครับมือใหม่ไก่ชนนะครับ ครับก็เอานี้มาให้ดูไก่หนุ่มๆนะครับ หลังจากที่นี่ครับที่บางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์นะครับฝนตกอยู่สองสามวันนะครับตกหนักๆนะฮะ บรรยากาศยามเย็นๆหลังที่ไก่กินอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินย่อยกันเดินหาหญ้ากินกันนะครับนะครับ ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีไก่หนุ่มๆของผมหลายตัวนะครับที่พอจะซ้อมได้บ้างนะครับก็วันนี้ผมก็เอาไปซ้อมมา ไปลองดูกัน ซึ่งผลก็ถือว่าเป็นน่าพอใจนะครับ มุดนะครับ มุดมีมัดปีก แล้วก็ จิกบ่าตีตัวนะครับ ก็อย่างที่ผมลงคลิปไปให้ดูนะครับมี มีชั้นมีเชิงนะฮะ ถือว่า พ่อตัวนี้กับแม่ ไก่ที่ผมเอามาครับสองสามตัวก็ถือว่าให้ลูกมาในระดับ ที่พอใช้ได้นะครับ ก็พ่อไก่ก็เป็นไก่ ของ ขอเพื่อนเขามาครับผมเพื่อน ไปตีมาชนะมาชนะบอลมาประมาณหนึ่งครั้งนะครับ แล้วจากนั้นก็มันมีปัญหาอาหารไม่ย่อยนะครับ ข้าวไม่ค่อยกินนะฮะ เพื่อนก็เลยเอามาให้ผมเพาะ เลี้ยงไก่นะครับ ทีแรกเพื่อนจะมาเพาะทิ้งไว้เพื่อรักษาตัวนะครับก็ ช่วงนั้นผมไม่เคยเลี้ยงไก่นะครับก็เลยเอามา แล้วก็ผมก็ไปหาตัวเมียมา ซึ่งเป็น ซึ่งเพื่อนบอกว่าพ่อไก่มันเป็นไก่เชิง เชิงมัดสองข้างนะครับออกสไตล์คล้ายๆไก่ไทยนะครับผมก็เลยไปหาไก่ แม่ที่เป็นปากก่อยที่มีแผลตีหลังนะครับ ก็พอมารวมๆแล้วก็เนาะจะครบหนึ่งปีแล้วครับก็ได้ลูกมานะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นตัวเมียซะส่วนใหญ่นะครับก็มีตัวผู้ที่ ที่ที่ผมลองเอาไปซ้อมดูแล้วก็ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ นี่ครับไอตัวที่อยู่บนหลังคานะครับผมเอาไปตีมาเมื่อเมื่อวานนะครับก็ ตีเบอร์แข้งดีนะครับ มีไก่มุดล่างแล้วก็ถ้าขึ้นบนก็ ขี่บนดีนะครับ แล้วก็เข้าไก่เร็ว อ่านี่นะครับ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับก็มีข้อเสียคือด้านรูปร่างด้านลักษณะครับ มีคนมาดูอ่าหลายคนนะครับเขาก็บอกว่า อ่าปีก ปีกมันสั้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าตัวที่สวยๆก็มีตัวดูแข้งดูขาแล้วเขาบอกว่าปีก มันไม่ถึงไอ้โคนหางนะครับก็เขาก็ยังไม่เอานะครับ ก็ไม่รู้ครับก็ต้องตัดสินใจในการฝีเท้าดูครับ นะครับก็อย่างว่าครับเซียนไก่เขาก็ต้องดูทุกทุกรายละเอียดนะครับ ผมเองผมก็เพิ่งเพาะหัดเพาะไก่เลี้ยงไก่ก็ประมาณได้หนึ่งปีนี่แหละครับตั้งแต่โควิดรอบแรกนะครับ ช่วงที่รัฐบาลให้เงินมา ห้าพัน บาทนะครับทีแรกผมก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงอ่าเป็นไก่เนื้อนะครับเพาะสามเดือนสี่เดือนแล้วก็ ขายเพื่อให้มีอ่ารายได้เสริมนะครับ ก็พอดีที่บ้านผมเขาก็ผมก็ไปคุยครับพอดีที่บ้านผมก็เลย เพื่อนๆก็เลยให้ ให้ไก่พ่อไก่มานะครับผมก็เลยทำการเลี้ยง เลี้ยงด้วยความรู้ไม่มีก็ก็เปิดดูคลิปของพี่ๆนะครับที่อยู่ใน YouTube นะครับ เปิดไปมั่งปรึกษาไปมั่งนะครับ ก็รักษาตามมีตามเกินนะครับก็มียาอะไรก็ส่วนมากก็ยาที่เป็นที่เป็นยาที่อยู่ข้างนอกก็ ที่เป็นยาที่เขาให้ให้ไก่ชนกินผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ลึกนะครับอยู่ จากถนนถนนเพชรเกษมก็ประมาณสิบกว่าโลนะครับ ก็ ให้กิน ให้กินตามที่ผมดูใน YouTube ก็มีพวกเอ่ออะไรพารา หรือว่าจะเป็นทิฟฟี่อะไรพวกนี้ครับช่วงหน้าฝนนะครับเป็นไก่ จะเป็นหวัดเยอะนะครับ ก็มีตายมั่งครับแต่ก็ส่วนน้อยนะครับเมื่ออ่าแม่ไก่ให้ลูกมาสิบตัวก็ จะมีตายก็ประมาณแค่ตัวสองตัวนะครับ แต่ส่วนมากแล้วหมาที่บ้านกัดตายไปหลายตัว พอดีผมเลี้ยงหมาด้วยนะฮะ นะครับนี่ก็บรรยากาศรอบๆถ่ายในยามเย็นครับ ก็ขอบคุณสำหรับการดูยอดวิวนะครับในคลิปหนึ่งมีประมาณ หนึ่งพัน วิวนะครับดีใจมากครับจาก ที่ ไม่คิดว่าจะมีคนดูนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามประมาณเก้าคนนะครับก็ผมก็เพิ่งจะเริ่มทำนะครับ ก็ทำ ไปตาม ธรรมดาของ ชีวิตประจำวันนะครับ มีไก่แล้วก็ถ่ายไก่ให้ดูนะครับจะดีหรือไม่ดีก็ ให้ก็เป็นประสบการณ์ก็คือประสบการณ์ยังไม่มีนะครับ ก็อาศัยจากพี่ๆนะป้าๆน้าอาที่เขาเล่นไก่นะครับ เขาติตรงนั้นติตรงนี้เราก็รับฟังนะครับไม่เถียงครับเพราะเราไม่มีความรู้นะ ผมก็เลยตั้งชื่อช่องตัวเองว่ามือใหม่ไก่ชนนะครับยังไงใครที่ดูแล้วก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งนะ นี่ครับพ่อไก่ตัวนี้ครับ เขาคือว่าตอพ่อไก่ตัวนี้ตอยาวมาก เพื่อนก็บอกให้ตัดตอนะครับเหลาตอ เพื่อให้มันสั้นหน่อยนะครับว่าผมก็ทำไม่เป็นนะฮะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติก็ก็เวลามันขึ้นตัวเมีย สังเกตแล้วหลังตัวเมียจะ ขนจะหลุดหายไปครับเนื่องจากตอมันไปทิ่มนะฮะ ผมทำไม่เป็นนะครับแล้วก็ไม่มีใครช่วยทำ ไม่รู้เขาทำยังไงครับกลัวไปตัดแล้วเลือดออกฮะ นี่ฮะ นะครับดูตอครับตอมันจะยาวมากฮะ นี่ครับเพาะไก่ตัวนี้ก็มีเพื่อนคนที่เอามาให้ผมเคยสอบถามนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมก็ไปเอามาจาก ใครอีกทีหนึ่งนะครับมัน มันบอกว่าเป็นไก่เรา มันเป็นไก่ที่ซื้อมาจากฟาร์ม ฟาร์มอะไรนะ สามเอี่ยวอ่าเป็นลูกไก่เล้าไก่ฟาร์มสามสามเอี่ยวนะแต่จริงเท็จยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับแต่มันก็ตีชนะมาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วจากนั้นก็เนื่องจากมันไม่ค่อยกินอาหารนะครับ แล้วก็ข้างในไม่ค่อยดีก็เลย คิดจะหาเอาไก่มาปล่อยในพื้นที่ของผมที่ ซึ่งมีอยู่ประมาณสองงานนะครับ ผมก็เลย ว่างๆก็เลยมาเพาะไก่เล่นดูนะครับ เนี่ยนี่ไก่สาวๆนี่ก็เป็นลูกไก่ชุดแรกๆนะครับก็เป็นสาวกันหมดแล้วฮะ นี่นะครับแม่ไก่เราสังเกตนะฮะว่าพ่อไก่เวลามันขึ้นนะฮะนี่แม่ไก่ชุดแรกๆเหมือนกันนะ ว่าขนหลังมันจะไม่มี เนื่องจากต่อพ่อไก่มันยาวมาก ส่วนลูกไก่ตัวนี้ก็น่าจะขวบหนึ่งได้แล้วครับเพราะว่าเป็นไก่ที่เขาให้มา ผมก็เลยเอามาเลี้ยงตั้งแต่ยังประมาณสักสามเดือนนะครับก็ตัวนี้ก็โตแล้วแต่ว่าตีไม่ได้เรื่องเป็นลูกครึ่ง ไก่มันตีสีเหมือนพม่าครับแต่ว่าไก่มันตีออกเป็นสไตล์ เชิงบัวปากก่อยนะฮะ ผมก็เลยไม่ได้ คัดออกนะครับไม่ได้ จำหน่ายให้ใครนะครับก็ ยังมือใหม่ครับก็ยังเสียดายครับก็ยังสงสารยังคิดเยอะครับ เวลาอยากใจอยากจะขายครับเวลามีคนมาซื้อก็ใจก็ไม่อยากขายนะฮะ เพราะเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับก็ มันคิดถึงสงสารครับ แต่ยังว่าครับแต่เราเพิ่งเราเพิ่งเริ่มมีไก่ครับก็ กี่ตัวกี่ตัวเราจำได้หมดนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะครับตั้งแต่ ป้อนยาป้อนข้าวนะครับ ที่จริงแล้วก็มีคนใหญ่ๆเขาก็บอกนะครับเลี้ยงไก่ต้องขายต้องจำหน่ายออกไปนะครับ เพื่อให้คนเขาได้รับรู้ว่าไก่เราดีหรือไม่ดียังไงนะครับแล้วก็ได้แบ่งเบาภาระเราด้วยเราก็ได้มีเงินตรงนั้นมา หมุนเวียนในการซื้ออาหารแล้วก็ลดจำนวนประชากร ของไก่ไปในตัวนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับก็ยังมีน้อยอยู่ก็ยังจำได้ทุกตัวก็ยัง ไม่อยากขาย ถ้าว่าขายมันก็ต้องได้แบบราคาที่ถูกใจนะครับได้ถ้าราคาไม่ดีก็ผมก็ไม่ไม่ขายนะครับ เพราะเพราะทุกวันนี้ครับใครมีคนมาขอถือตัวก็สี่ร้อยห้าร้อยแบบนี้ บางคนก็บอกว่า ผมเพิ่งเลี้ยงไก่ยังชื่อเสียงไม่มียังไก่ยังไม่เคยออกสู่สายตาใคร ตัวห้าร้อยนี่ก็แพงแล้ว ผมก็เลยว่ามันยังไม่ขายเพราะว่าไม่ได้ราคาตามที่เราต้องการนะครับ ก็เลี้ยงไว้เล่นๆดูเล่นนะ เอาไว้ซ้อมกับเพื่อน เพื่อนมีไก่ตีแล้วก็อุ้มไปมั่งนะ นี่นะครับ นี่ก็มี อันนี้ก็ลูกไก่นะแม่มันเป็นเหล่าปลาก่อยนะ ที่จริงผมไม่อยากให้มันเกิดนะครับพอดีมันไปแอบไข่ ตรงที่ว่าผมไม่เห็น พอดีมันก็แตก แตกมาได้มาแปดตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับยามยามเอ่อ ยามเย็นนะครับก็ถ่ายบรรยากาศ บริเวณรอบบ้าน ช่วงนี้ก็ดูนะครับว่าฝนฟ้าก็ทำท่าจะตกอีกนะครับ มีขี้เมฆขี้ฝนเยอะ ไก่หนุ่มก็มีสักหกเจ็ดตัวแปดตัวนะ นะครับนี่ก็คลิปนี้ก็ผมคิดว่าเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดินไปบนไปนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับการยอดดูยอดดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ นี่ครับปิด คลิปด้วยไก่ตัวนี้ครับนี่ ขึ้นบนหลังคาครับ ลูกไก่เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนกว่าๆแล้วครับ นี่ ครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ